มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอกลาความจน คนสระแก้วถูกรางวัลที่ หนึ่ง ธกส หกสิบ ล้าน วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน Facebook Page ธกส ได้มีการประกาศผู้โชคดีถูกรางวัลสลากชุดถุงทอง โดยระบุว่าขอแสดงความยินดีกับลูกค้าธกส จากจังหวัดสระแก้วที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง สลากธกส ชุดถุงทอง หกสิบ ล้านบาท งวดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับไป หกสิบ ล้านบาท ย้ำ หกสิบ ล้านเน้นๆ ไม่เสียภาษีเงินรางวัล สลากธกส ชุดถุงทอง หน่วยละ สองพัน บาท ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สูงสุด หกสิบ ล้านบาท ยี่สิบสี่ ครั้ง ฝากเลย งวดต่อไปอาจเป็นของคุณ บอกลาความจน คนสระแก้วถูกรางวัลที่ หนึ่ง ธกส หกสิบ ล้านบาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ